หลังจากที่เราเจอวิกฤตแบบหนักมากๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไง มันมีวันหนึ่งที่เราต้องบอกน้องอะค่ะว่าเออพี่แนนจ้างหนูไม่ไหวแล้วนะแนนก็ทำโรสโกมาตอนนี้ก็คือเข้าหนึ่งปีกว่าๆค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายมันหลักไป ยี่สิบห้า ล้าน up up แล้วภายในหนึ่งปีกว่าๆ สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะณฤมล ลิโนปการตำแหน่ง Rose Gold Professional ค่ะ เมื่อก่อนแนนก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าสาวอวบค่ะ ต้องตื่น เจ็ดโมงเช้ามาไลฟ์สดแล้วก็ สอง ชั่วโมง แล้วต้องมานั่งแพ็คของส่งของเอง และยังไม่พอคือเราอ่ะก็มีแอดมินช่วยแพ็คช่วยตอบสินค้าถึง สอง คน ตอนนั้นรายได้เขาเรียกว่า หลักแสนเลยก็ว่าได้ถือว่ารายได้ดีเลยนะตอนนั้น มันมันเป็นวิกฤตของทุกประเทศเนอะที่เราเจอวิกฤตโควิดอะค่ะทำให้รายได้คือลดลงมากๆเหลือแบบหลักหมื่นต้นๆ ด้วยความที่เขาไม่ออกเดินทางไม่ไปไหนเสื้อผ้าที่เราเคยขายได้ก็ขายไม่ได้ มันเลยทำให้แนนอะต้องหามองโอกาสว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรเพื่อเราอะจะได้เขาเรียกว่ามีใช้หนี้เสื้อผ้า ต้องมีรอบเครดิตที่เราจะต้องจ่ายอีกครึ่งนึง แล้วเรายังมีแอดมินที่เราต้องต้องจ่ายเงินเดือนเขา ตอนนั้นแนนก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีให้เราไปต่อได้ ก็หลังจากที่เราเจอวิกฤตแบบหนักมากๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไง มันมีวันหนึ่งที่เราต้องบอกน้องอะค่ะว่าวันเนี้ย เออพี่แนนจ้างหนูไม่ไหวแล้วนะ ตอนนั้นแนนคิดว่าเออคงจะต้องกลับไปทำงานประจำแล้วมั้ง เพราะว่าเรามีดีลที่จะต้องจ่ายแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ก็เลยคิดว่าเออทางออกของเราคือพนักงานประจำค่ะ ก็แนนรู้จักโรสโกมาจากน้องพลอยค่ะแนนเริ่มจากเปิดบินครีม ห้ากระปุก แล้วก็ทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบในสินค้า แต่ในช่วงแรกอะเราเป็นผู้ใช้ก่อนแล้วเกิดความชอบ เราอะชอบกินคอลลาเจน แล้วตอนนั้นคือแบรนด์อะเปิดโปรเจกต์สักนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น เอ้ย เปิดบิลเริ่มต้นมันแค่น้อยมากๆเบาๆแค่สิบกระปุก เราก็เอาสิบกระปุกอันนั้นนะคะ มาลองทาน หนึ่งถึงสอง กระปุกอะก็เห็นผลแล้ว แล้วก็เก็บรีวิวตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ แล้วพอลงเพจอย่างเงี้ยลูกค้าก็เห็นรีวิวที่เราแบบเป็นขอบตาคล้ำนอนดึกหรือเป็นรอยกระอย่างเงี้ยมันทำให้ลูกค้าเห็นรีวิวตรงนี้แล้วในตอนนั้นเนี่ยเปิดสิบกระปุกคือหมดหมดไวมากคือได้กินเองน่าจะประมาณห้ากระปุกอีกห้ากระปุกคือขายหมดแล้วถือว่าตอบโจทย์มากๆในช่วงแรกๆเลย ต้องยอมรับกับตัวเองเลยว่าเออเราอ่ะไม่ได้โฟกัสที่จะขายโรสโกเป็นหลักแต่พอต้องเกิดจากวิกฤตโควิดอะค่ะทำให้เราต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งสำคัญแล้วเรามองเห็นนะคะน้องพลอยที่เป็นแม่ทีมเราอะสำเร็จขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบอย่างที่ดีเขาเติบโตมีเลี้ยงลูกได้มีชีวิตมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทุกๆด้านแล้วเราก็เห็นน้องพลอยเป็นต้นแบบความสำเร็จมันทำให้แนนกลับมามองกับตัวเองว่าเออเราต้องมาลุยโรสโกอีกครั้งนะเพราะมันเป็นทางออกของชีวิตเราแนนก็ทำโรสโกมาตอนนี้ก็คือเข้าหนึ่งปีกว่าๆค่ะจากจากที่เราเริ่มจากสิบกระปุกตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายมันหลักไป ยี่สิบห้า ล้าน up up แล้วภายใน หนึ่ง ปีกว่าๆนี่คือตอบโจทย์ชีวิตเราในทุกมิติจริงๆอะค่ะ ต้องขอบคุณโรสโกที่เข้ามาเติมความฝันแนนให้เป็นแนนในทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ทริปท่องเที่ยวที่มันเราต้องบอกว่าเราไม่เคยเที่ยวเจ็ดดาวขนาดนี้ล่าสุดที่ไปโซเนวาก็มันเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งเออที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวหรือว่าชีวิตแบบนี้ตามที่ ซี อี โอ เคยบอกเลยว่า ซี อี โอ มีชีวิตแบบไหน partner ก็มีชีวิตแบบนั้นค่ะ ก็วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นความฝันที่แนนสำเร็จขึ้นจริงๆ เพราะแนนก็เป็นเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่มีความฝันว่าเอออยากมีรถเบนซ์เป็นของตัวเอง ต้องขอบคุณโรสโกมากๆเลย ที่เติมเต็มความฝันแนนได้ได้ทุกมิติจริงๆอะค่ะ ขอบคุณ ซี อี โอ น้องหนึ่งน้องวาวแบบสุดหัวใจจริงๆ ที่ สร้างแบรนด์โรสโกขึ้นมาค่ะ แนนมองว่าความสำเร็จของเราอะค่ะมันมันเกิดจากการที่หนึ่งเลย มันมีความเชื่อว่าเราจะสำเร็จแล้วก็บวกกับการลงมือทำอะค่ะสองอย่างนี้มันเป็นองค์ประกอบเลยที่สร้างฝันให้เราจริงๆ ฉะนั้นคือบอกได้เลยว่าแบรนด์โรสโกไม่ใช่แบรนด์ขายฝัน แต่เป็นแบรนด์สร้างฝันให้ partner แล้วก็ถึงกับตัวแนนด้วยค่ะ ที่สามารถถอยรถเบนซ์ได้ถึงทุกวันนี้ แล้วมีชีวิตที่ดีแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นแบรนด์สร้างฝันของแนนจริงๆค่ะ